สวัสดีครับ M'athema ครูหนุ่มนะครับ เทปนี้ครับจะเป็นเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 A Level นั่นเองนะครับ ล่าสุดเลยครับปี 68 ก็ EP แรกจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ข้อครับ แล้วก็จะมี EP 2 แล้วก็ EP 3 ตั้งใจไว้ว่าจะเฉลยลงช่อง YouTube ของครูครับ ให้ครบทั้ง 30 ข้อ ปีนี้ถือว่าออกได้ไม่ถือว่าง่ายเกินไป แล้วก็ไม่ถือว่ายากครับ อาจจะมีบางข้อที่ยากนะครับ อาจจะมีบางข้อที่ยาก แต่ภาพรวมเนี่ย 25 ข้อครับ จาก 30 ข้อเนี่ย ถือว่าอยู่ในโหมดที่ทำข้อสอบได้ ไม่ได้ยาก เรามาดูข้อ 1 กันก่อน เป็นเรื่องของเซต โจทย์บอกว่าให้ S เนี่ยมันเป็นเซตใดๆ P แล้วก็วงเล็บ S แทน power set ของ S ให้เซต A มา ให้เซต A มา เราก็จะต้องไปหา power set A ครับ เพราะว่าในคำถาม เขาถามว่า power set ของ power set A union กับ power set A เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัว ครูก็เวลาเราจะหา power set A เราก็จะต้องไปเขียนครับ subset ของ A ก่อน subset ของ A subset ของ A มันก็จะมีเซตตัวนี้ เซตของ root 2อันนี้ครูพูดถึง subset นะ แล้วก็ A ตบท้ายด้วยเซตว่าง ดังนั้น power set A เราก็จะเป็นแบบนี้ เขาถามว่า power set ของ power set A union กับ power set A จะมีสมาชิกกี่ตัว เรามีสูตรเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกของ power set คืออย่างนี้ มันคือ 2 ยกกำลังsorry จำนวนสมาชิกของ power set A มันเท่ากับ 2 ยกกำลัง NA อันนี้คือสูตรการหาจำนวน power set พอเขาไปดูที่ power set แล้วก็ power set A อีกทีหนึ่ง เราจะได้ว่าจำนวนสมาชิกของ power set ของ power set A เนี่ย มันก็จะไปเท่ากับ ครบอย่าง มาสิครับ จะเท่ากับ 2 ยกกำลังครับจำนวนสมาชิกของ power set A ถูกไหมเพราะว่าเรามอง power set A เป็น set A ขึ้นมา พอเราได้แบบนี้ครูก็จะไปเขียนเป็นตะกี้เรารู้แล้วว่า A มีสมาชิกอยู่ 2 ตัวจำนวนสมาชิกของ power set A มันก็คือ 2 ยกกำลัง 2 ได้ 4 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2 กำลัง 4 ได้ 16 โอเคไหม คราวนี้เรารู้แล้วครับว่าจำนวนสมาชิกของ power set ของ power set A เนี่ยมันมีอยู่ 16 ตัว ในคำถามเนี่ยเขาถามว่า power set ของ power set A เนี่ยไป union กับ power set ของ A มีสมาชิกกี่ตัว จริงๆแล้วเราจะต้องเอาจำนวนสมาชิกของ power set power set A เนี่ยไปบวกกับจำนวนสมาชิกของ power set A เราจะเห็นว่าคำตอบอะครับ มันควรจะประมาณสัก 20 ตัว แต่เผอิญว่าใน power set A เองกับใน power set ของ power set A เนี่ยมันจะต้องมีสมาชิกที่ซ้ำกัน มีสมาชิกที่ซ้ำกันแน่ๆครับ ถ้าเอาแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็จะต้องหาจำนวน power set ของ power set A ครูก็จะมาเขียนคร่าวๆครับ มันจะออกมาแบบนี้ มันจะมีปีกกาใช่ไหมครับ เราก็จะเอา subset ของ power set A มาเขียน อย่าลืมว่า power set A เราคือตัวนี้ ถ้าครูจะมาเขียน subset ของ power set A มันก็จะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้ คร่าวๆ <clears throat> เซตของเซตรู้2แล้วเราก็จะมีเซตของแบบนี้ แล้วก็จะมีเซตของเซตว่างอ๋อโทษที ครูก็จะเขียนไปเรื่อยๆแบบนี้ เราจะมีเซต A เซตของเซตว่าง แล้วก็อย่าลืมว่าไอ้ power set เนี่ย power set ของเซตว่างมันจะเป็น subset ของทุกเซต เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าครับ เราจะเห็นว่าใน power set ของ power set A เนี่ยกับ power set A มันจะมีสมาชิกที่ซ้ำกันที่เราเห็นเลยตอนนี้ คือตัวที่ครูวงกลมสีแดง 1 ตัว ซ้ำกัน แล้วก็จะมีตัวไหนอีกครับที่ซ้ำกันก็นี่ไงครับ สมาชิกที่ซ้ำกันอีก 1 ตัวคือตัวนี้นะสมาชิกที่ซ้ำกันคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะสรุปได้แล้วว่า power set ของ power set A เนี่ยมันก็คือจะมามีสมาชิกครับทั้งหมดลืม จะเห็นว่า power set ของ power set A เรามีสมาชิกอยู่ 16 ตัว บวกกับจำนวนสมาชิกของ power set A มีอีก 4 ตัว แล้วมันมีซ้ำ2ตัวเราก็ลบ2 เพราะฉะนั้น คำตอบของข้อนี้ครับ คือ 18 จำนวนนั่นเอง เลือกช้อยข้อ 3 ก็เป็นอันเรียบร้อยครับนะได้ช้อยข้อ 3 ลองไปดูกันต่อครับ ข้อต่อไปดูซิว่ายากหรือง่ายแค่ไหน ไปกันเลยครับ